เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานสาขางานสอนตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผมนายภัทรล้อมลิ้ม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูสอนรายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกะทู้วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง ได้ขอเสนอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานและตำแหน่ง โดยมีการประยุกต์องค์ความรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพตนเองได้อย่างเต็มความสามารถ ภายใต้การจัดการเรียนรู้ โดยการใช้เทคนิคหมวก 6 ใบ เพื่อแก้ไขปัญหาการวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิดจากเรื่องนิราศภูเขาทอง โดยได้ดำเนินขั้นตอนดังนี้ สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ เนื่องจากรายวิชาภาษาไทยมีเนื้อหาการจัดการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 2 ประเด็น ประเด็นแรกคือหลักภาษา นักเรียนสามารถเข้าใจได้ง่าย เนื่องจากมีกฎเกณฑ์ที่ตายตัว และประเด็นที่ 2 เนื้อหาเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรม มักจะพบปัญหาครับ เนื่องจากในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนปรากฏว่า ส่วนใหญ่ไม่สามารถคิดวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิดจากวรรณคดีได้ นักเรียนวิเคราะห์เพียงแค่แง่มุมใดแง่มุมหนึ่งเท่านั้น และความคิดเหล่านั้นมักจะเป็นความคิดที่คุณครูคอยป้อนให้เสมอ อีกทั้งนักเรียนจำคำตอบ และนำคำตอบนั้นมาตอบโดยที่ไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์ของตัวของนักเรียนเอง อีกทั้งนักเรียนยังรู้สึกว่าวรรณคดีเป็นเรื่องที่ไกลตัว และไม่สามารถนำข้อคิดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากสภาพปัญหาข้างต้น ครูจึงได้มีการค้นหาวิธีการและเทคนิคในการสอนมาปรับใช้เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิดจากวรรณคดีได้ครับ แนวทางการแก้ไขปัญหา เนื่องจากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนได้เรียนวรรณคดีหลากหลายเรื่อง แต่เรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องนิราศภูเขาทอง เนื่องจากนิราศภูเขาทองเป็นการเดินทางของสุนทรภู่ที่ผ่านสถานที่สำคัญ จากวัดราชบูรณะพระวิหาร จนถึงวัดเจดีย์ภูเขาทอง ซึ่งในแต่ละสถานที่ได้มีการสอดแทรกคุณค่าและข้อคิดอย่างมากมายครับ อีกทั้งคุณครูได้ค้นหาเทคนิคการสอนที่ตรงกับเนื้อหา และสอดคล้องกับความสนใจของนักเรียน นั่นก็คือเทคนิคหมวก 6 ใบ ของดร.เอ็ดเวิร์ด เดอโบโน ซึ่งได้มีการอ้างอิงสีจำนวน 6 สีดังนี้ สีขาวแทนเรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริง สีแดงแทนเรื่องราวที่เป็นอารมณ์ความรู้สึก สีดำแทนเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคหรือแง่ลบ สีเหลืองแทนการคิดในเชิงบวก สีเขียวแทนความคิดสร้างสรรค์ และสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน แทนความคิดรวบยอดหรือการนำประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ โดยการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบนั้น มีความสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครับ เพราะว่าช่วยสร้างบรรยากาศให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ เชื่อมโยงความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่ที่เป็นขั้นตอน มีการเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น และค้นพบความรู้ใหม่ๆ ท้าทายความสามารถนักเรียน และนักเรียนได้มีการแสดงความคิดเห็นรวมทั้งยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น อย่างปราศจากอคติ โดยมีขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ครับ กระบวนการการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นแสวงหาความรู้เดิม ขั้นตอนนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมครับ โดยการที่คุณครูจะเช็คชื่อนักเรียน โดยให้นักเรียนบอกชื่อสถานที่ที่สุนทรภู่เดินทางผ่าน ในวรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทอง แทนการขานชื่อตนเอง จากนั้นให้นักเรียนร่วมกันอ่าน และตอบคำถามจากบทประพันธ์ เพื่อเป็นการกระตุ้นความรู้ของนักเรียน และสุดท้ายให้นักเรียนร่วมกันสร้างองค์ความรู้เป็นแผนผังลำดับเหตุการณ์ โดยการที่ให้นักเรียนนะครับ เอาภาพมาติดบนกระดานดำแล้วให้นักเรียนแต่ละคนนะครับ ช่วยกันนำว่าสถานที่แต่ละสถานที่ของสุนทรภู่ที่เดินทางผ่านนั้น มีข้อคิดอะไรบ้าง นั่นก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ในขั้นตอนแรกครับ ส่วนขั้นที่ 2 เป็นการแสวงหาความรู้ใหม่ ขั้นตอนนี้คุณครูได้นำเทคนิคหมวก 6 ใบ มาจัดการเรียนรู้โดยผ่านการใช้สื่อนำเสนอ เมื่อครูจัดการเรียนรู้เสร็จแล้ว คุณครูก็ให้นักเรียนตัวแทนจำนวน 6 คน ออกมาจิบหมวกจำนวน 6 ใบ แต่ละสีโดยที่นักเรียนได้สีอะไรให้นักเรียนทบทวนสีนั้นให้ถูกต้อง ซึ่งปรากฏว่านักเรียนทุกคนทั้ง 6 คนนั้นสามารถทำได้ดีเลยทีเดียวครับ ขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้ใหม่และความรู้เดิม โดยการที่นักเรียนแต่ละกลุ่มใช้องค์ความรู้เดิมคือเนื้อหาในเรื่องวรรณคดีนิราศภูเขาทอง มาบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้เทคนิคหมวก 6 ใบ เพื่อเป็นการตั้งคำถามและคำตอบให้สอดคล้องตามกรอบแนวคิดของหมวกของนักเรียนที่นักเรียนสวมใส่อยู่ในขณะนั้น ลงในสลากคำตอบอย่างเช่น ตัวอย่างว่านักเรียนคนหนึ่งได้หมวกสีขาว นักเรียนก็ต้องตั้งประเด็นคำถามที่เป็นข้อเท็จจริง ตัวอย่างคำถามเช่น วรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทอง ใครเป็นผู้ประพันธ์เป็นต้นครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ถือว่าเป็นขั้นตอนในการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกลุ่มครับ ขั้นตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มระดมความคิดในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เนื่องจากนักเรียนบางคนมีการตั้งคำถามลงในสลากเรียบร้อยแล้ว แต่บางคนไม่มั่นใจในคำตอบของตนเอง นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนในกลุ่ม หรือแม้กระทั่งขอข้อเสนอแนะจากครูก็ได้ครับ เมื่อนักเรียนตั้งคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนำสลากไปไว้ที่หมวกหลากสีของคุณครู ซึ่งหมวกหลากสีเป็นการเก็บคำถามและคำตอบของเพื่อนนักเรียนทั้งหมดทุกคนเอาไว้ด้วยกัน จากนั้นขอตัวแทนนักเรียนจับสลาก แล้วให้เพื่อนนักเรียนที่ออกมาหน้าชั้นเรียน อ่านคำถามที่ไม่ต้องอ่านคำตอบครับ หากนักเรียนคนใดตอบได้ให้ยกมือและให้พิจารณาว่าคำตอบนั้นคืออะไร และจัดอยู่ในหมวกใด ให้ทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ครบทุกประเด็นและทุกด้านครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ถือว่าเป็นขั้นตอนการสรุปความรู้และการจัดระเบียบความรู้ครับ ขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องตอบคำถามกระตุ้น โดยการนำข้อคิดที่ได้จากวรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทอง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง และได้อย่างมีความสุข อีกทั้งนักเรียนต้องนำองค์ความรู้ที่นักเรียนตั้งคำถามและคำตอบในสลากมาทำเป็นชิ้นงานครับ นั่นก็คือตารางเปรียบเทียบ ซึ่งณตารางเปรียบเทียบนี้เป็นการจำแนกความรู้ของนักเรียนจากทฤษฎีหมวก 6 ใบ นักเรียนสามารถออกแบบระบายสีตารางเปรียบเทียบตามความคิดสร้างสรรค์ได้เลยครับ โดยหากนักเรียนตอบผิด ครูสามารถแก้ไขหรือเขียนเสนอแนะได้ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกคิด กล้าแสดงความคิดเห็น และมีความมุ่งมั่นในการทำงานจนประสบความสำเร็จครับ ผลลัพธ์ของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบในการแก้ไขปัญหา การวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิดจากวรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทอง กระผมได้มีการจัดกิจกรรม มีสื่อ เพื่อให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการเสริมแรง รวมทั้งเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นระบบในทุกขั้นตอน โดยสามารถสรุปผลลัพธ์ตามจุดประสงค์ได้ดังนี้ ด้านความรู้และกระบวนการ นักเรียนสามารถวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิดในเรื่องนิราศภูเขาทอง โดยผ่านเกณฑ์ในระดับคุณภาพพอใช้ขึ้นไปจำนวน 33 คนคิดเป็นร้อยละ 100 โดยได้ระดับดีจำนวน 32 คนคิดเป็นร้อยละ 96.97 และระดับพอใช้จำนวน 1 คนคิดเป็นร้อยละ 3.03 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีการใฝ่เรียนรู้และมีการมุ่งมั่นในการทำงาน ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับพอใช้ขึ้นไปจำนวน 33 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ซึ่งทั้งหมดอยู่ในระดับดีครับ ด้านสมรรถนะของผู้เรียน คุณครูได้วัดความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด และความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ปรากฏว่าผ่านเกณฑ์การประเมินอยู่ในคุณภาพระดับพอใช้ขึ้นไปจำนวน 33 คนคิดเป็นร้อยละ 100 โดยได้ระดับดีจำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ
1 2356.97 และระดับพอใช้จำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 3.03 ครับ การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวก 6 ใบ เพื่อแก้ปัญหาการคิดวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิด จากวรรณคดีเรื่องนิราศภูเขาทอง ปรากฏว่า นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7จำนวน 33 คน บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ในแผนจัดการเรียนรู้ กระผมขอจบการนำเสนอรายงานสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ขอบคุณครับ